มาพบกับหนุ่มร้อยเอ็ดนะ อยู่วัดท่าซุงนะครับ อันนี้ก็ประตูเข้าวัดท่าซุงนะครับ มีรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่ 10 นะครับ รัชกาลที่ 10 ก่อนจะเข้าไปไหว้พระนะครับ นะครับ คุณสุภาพสตรีนะครับ ที่แต่งตัวบ่สุภาพนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนผ้านะครับ เปลี่ยนชุดนะครับ เปลี่ยนชุดให้ดูสวยงามนะครับ เป็นระเบียบของทางวัดนะครับ ตามที่หนุ่มร้อยเอ็ดไปนะครับ วัดท่าซุงทุกหม่องนะครับ ก็สิมีระเบียบการนะครับ เข้าไปไหว้พระทำบุญนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธศาสนานำเฮานะครับ ขออนุญาตคุณแม่ ขอบคุณคุณแม่มากนะครับ นะครับ ขอบคุณมากๆ ที่บริการให้ลูกหลานนะครับ ได้เข้าไปกราบไหว้นะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดท่าซุงของเฮานะครับ บรรยากาศที่งามๆ หนุ่มร้อยเอ็ดก็เลยให้เบิ่งกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ คุณแม่ครับ ขอบพระคุณมากครับ ครับ ครับ ขออนุญาตทำยูทูบครับ ครับ ขอบคุณมากครับ ครับ เอา ขออนุญาตคุณแม่นะครับ เอา มาเบิ่งบรรยากาศทีมงานของหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ ของคุณยายนะครับ สองยาย แล้วก็ลูกหลานนะครับ คุณดาวนะครับ ยายน้อยไปทางใดผู้ยายน้อยก็ได้นะครับ เขามากราบมาไหว้กันนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในวัดท่าซุงนะครับ เอาบรรยากาศภายในวัดท่าซุงนะครับ นะครับ บรรยากาศวัดท่าซุงนะครับ เป็นพระพุทธชินราชก็มีนะครับ เป็นพระปางต่างๆ นะ ที่ให้เฮามากราบมาไหว้กันนะครับ มาขอพรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ เอามาเบิ่งนะครับ ทีมงานของหนุ่มร้อยเอ็ดที่มามื้อนี้นะครับ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ ครับ มาเบิ่งกันนะครับ ว่าทีมงานเอาความอลังการความงามมาให้ชมกันนะครับ นะครับ ในทีมงานของคุณยายนะครับ แม่ยายคุณดาวรุ่งนะครับ พร้อมด้วยลูก พร้อมด้วยหลานนะครับ ครอบครัวมากราบมาไหว้กันนะครับ หลังจากกราบไหว้แล้วก็เดินชมนะครับ ความอลังการของวัดท่าซุงกันนะครับ นะครับ นะครับ กราบนะครับ สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ขอให้บุญหนุนนำนะครับ ครอบครัวของคุณดาวนะครับ นะครับ ครอบครัวพร้อมยายนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันนะครับ เอานะครับ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศด้านในกันนะครับ เอาด้านในทางวัดท่าซุงก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ เอาด้านในกันนะครับ เอาไปเบิ่งกันนะครับ ว่าด้านในเป็นแบบใดนะครับ ครับ นะครับ เอาหนุ่มร้อยเอ็ดเข้าไปเบิ่งด้านในกันนะครับ บรรยากาศนะครับ อันนี้บรรยากาศด้านในของพระนะครับ ติดด้วยแก้วงามนะครับ สมเด็จองค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ สร้าง พ.ศ. 2000 สร้าง พ.ศ. 2561 นะครับ ตัวองค์นี้นะครับ นั่นสมเด็จไพพินาศนะครับ ตอนนั้นบนพระพุทธชินราชนะครับ เอามาเบิ่งกันด้านในกันนะครับ ว่ามันสิความอลังการที่แบบใดนะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นความอลังการ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดขออนุญาตว่ากราบจักหน่อยก่อนนะครับ ขออนุญาตก่อนนะครับ ก่อนสินะครับ สมเด็จองค์พระปฐมปางพระนิพพานนะครับ อันนี้นะครับ ปางพระนิพพานนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดก็สิกราบก่อนนะครับ กราบขอพรก่อนนะครับ นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ พระสมเด็จองค์ปฐมปางพระนิพพานนะครับ อันนี้ก็คุณดาวรุ่งนะครับ พร้อมด้วยตายายและครอบครัวนะครับ ก็ที่มานะครับ ทำบุญนะครับ พร้อมลูกหลานนะครับ ความอลังการนะครับ ของวัดท่าซุงสาขา 9 อยู่วังน้ำเขียว อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้ผ่านไปผ่านมานะครับ ห่างจากถนนเขาปักธงชัยนะครับ ก็บ่ไกลนะครับ เข้ามานะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆ กันนะครับ เอาบรรยากาศรอบๆ นะครับ อธิษฐานตั้งใจเอาเด้อพี่น้องนะครับ เอามาเบิ่งรอบๆ นะครับ นะครับ เอานะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็สิมาพาเพิ่นเบิ่งพระประธานต่างๆ ปางต่างๆ กันนะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ สมเด็จพระปฐมนะครับ ทรงกำลังแผ่นดินนะครับ สร้าง พ.ศ. 2546 นะครับ ตัวนี้นะครับ ความงดงามนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดเบิ่งกันไปนะครับ นะครับ รอบๆ นะครับ ปางต่างๆ นะครับ ที่ทางวัดท่าซุงเพิ่นหะนะครับ นะครับ เพิ่นก็สิมีกฎระเบียบนะครับ ทางวัดเพิ่นมีกฎระเบียบนะครับ ห้ามเข้าไปในเขตนะครับ ห้ามจับนะครับ ห้ามเข้านะครับ นะครับ ก็สิมีห้ามเข้าอยู่ มันจะเป็นเขตอยู่นะครับ พี่น้องนะครับ ถ้ามาวัดท่าซุงความอลังการกันนะครับ นี่ครับ วัดท่าซุงนะครับ วัดท่าซุง ครับ ขออภัยหลายๆ นะครับ <coughs> ครับ บรรยากาศภายในนะครับ อาคารนะครับ <coughs> ครับ ภายใน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ก็สิงามด้วยการตกแต่งนะครับ การตกแต่งนะครับ ครับ ด้านนี้ก็สิเป็นด้านทางพี่น้องมาแล้วครับ มานั่งนะครับ อธิษฐานนะครับ มานั่งทางอธิษฐาน ทางนี้ก็สิเป็นผ้าไตรนะครับ สำหรับมาบูชาร่วมทำบุญ <coughs> นะครับ นะครับ ร่วมทำบุญกันนะครับ ชุดผ้าไตรกับปัจจัยทุนบริจาคนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้ครับ ชุดผ้าไตรก็ทำบุญชุดละ 100 บาทนะครับ สำหรับพี่น้องผ่านไปผ่านมานะครับ มาร่วมทำบุญกับวัดท่าซุงนะครับ เอามาเบิ่งพี่น้องทาง <coughs> บ้านวัดดินแดงนะครับ เอาพื้นที่นี้ก็ห้ามเข้านะครับ เป็นเขตห้ามเข้าไปนะครับ เฉพาะที่อยู่ในจำกัดเขตเฉพาะวงนะครับ เอานะครับ มคทายกดาวรุ่งนะครับ ที่พาพี่น้องเพิ่นกล่าวนะครับ ถวายผ้าไตรนะครับ บูชาผ้าไตรก็มาถวายกันนะครับ เอาหนุ่มเล็กก็สาธุนำคุณดาวรุ่งพร้อมด้วยครอบครัวนะครับ คุณยายนะครับ มันก็สิมาถวายกัน ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเด้อครับเด้อนะครับ แวะวัดท่าซุงนะครับ วัดท่าซุง อยู่วังน้ำเขียวนะครับ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นวัดที่งดงามวัดหนึ่งนะครับ ของเมืองไทยนะครับ เหมาะสำหรับเฮาสิมากราบไหว้นะครับ เพิ่นสร้างยังบ่ทันแล้วนะครับ ก็ยังรอปัจจัยกับพี่กับน้องอยู่ มาร่วมกันก่อสร้างนะครับ ครับ นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เดี๋ยวหนุ่มเลยให้เบิ่งบรรยากาศด้านหน้าให้เบิ่งกันชัดๆ นะครับ ครับ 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 เบิ่งกันนะครับ เบิ่งกันชัดๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆ นะครับ สวัสดีครับ